สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมอัด Suzuki Shop นะครับผมวันนี้ผมก็มีภารกิจมาแต่งรถให้กับคุณลูกค้านะครับพอดีคุณปิ่นนะครับลูกค้าทักเข้ามาสอบถามนะครับว่าผมรับแต่งรถไหมเขามีรถอยู่นะครับเป็นรถโฉมเดิมนะครับโฉมก่อนหน้าที่จะเป็นโฉม 2018 นะครับผมก็ทำการแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยดีกว่าว่าคันนี้นะครับจะเด็ดยังไงสวยแค่ไหนนะครับแบให้ก่อนครับเป็นสไตล์สี ขาวแดงนะครับผมสไตล์มินินะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยดีกว่าว่าหล่อแค่ไหนนะครับพอแต่งเสร็จแล้วนะครับผมไปเลย เอาละครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ Suzuki Swift นะครับตัวนี้เป็นโฉม 2012 นะครับผม แต่รถปีอะไรนี่ผมไม่ทราบนะฮะพอดีลูกค้าเขานำมาให้ผมแต่งให้นะครับผมคันนี้ก็จะแต่งเรื่องของสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์อันนี้จะเป็นสีแดงแดงแบบบนหลังคานะพอดีแสงและเงาเนี่ย มันทำให้ตัวสติกเกอร์นี่มันดูสีชมพูเนาะในกล้องในภาพอะไรอย่างเงี้ยครับรถเดิมสีขาวนะครับผม wrap สีแดงเพิ่มนะครับ สีแดงของจริงจะสีเหมือนหลังคานะครับผมอันนี้มันจะเป็นแบบว่ามันมืดหน่อยแล้ว ต้องปรับภาพขึ้นนะครับมันเลยจะออกชมพูหน่อยเนาะ แต่จริงก็จะเป็นสีแดงนะครับแดงสดอย่างนั้นเลยนะครับ มีชุดสเกิร์ตนะครับชุดสเกิร์ตนี้ลูกค้าติดเพิ่มนะฮะชุดสเกิร์ตซุ้มล้อนะครับ wrap โคมไฟดำด้านหน้าเดี๋ยวผมพาชมนะฮะอันนี้พาชมรอบๆก่อนเนาะ แล้วก็จะมีตัวราวหลังคาด้านบนนะครับ อยากแต่งสไตล์มินินะครับคันนี้คุณลูกค้านะครับแล้วก็ มีตัวสปอยเลอร์หลังด้านบนตรงนี้สปอยเลอร์แบบแนบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวราวหลังคานะครับ นี่ครับพอดีแสงมันนี่หน่อยผมต้องเร่งแสงขึ้นมันเลยสีเพี้ยนๆหน่อยนะครับสีจริงจะประมาณนี้ครับ จะเข้มๆหน่อยนะครับ โอเค อันนี้ครับผม ประมาณนี้ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวชุดแต่งมินินะครับผมมีท่อหลอก2อันนะครับอันนี้เป็นท่อหลอกเนาะไม่ใช่ท่อจริงนะครับผมแบบนี้นี่ก็คือคุณลูกค้าซื้อมาให้ผมติดเพิ่มให้เนาะไอตัวสีดำๆตัวนี้นะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้คือคุณปิ่นเขาซื้อเพิ่มมานะครับ คุณปิ่นเขาซื้อเพิ่มมาให้ผมติดตั้งเพิ่มให้นะครับ ในด้านท้ายนะฮะขออนุญาตเปิดนิดนึงเนาะเอา ลืมไปรถล็อกอยู่ โอเค ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนี้จะมีเบาะเดิมนะครับเบาะเดิมอยู่ตรงนี้เบาะผ้าเดิมคันนี้นะฮะคุณปิ่นให้ผมทำเบาะหนังให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะว่าแต่งเบาะตัวเนี้ย สวยแค่ไหนนะครับเบาะเนี่ยจะอารมณ์เบาะประมาณสวิฟไซนะครับสวิฟตัวพิเศษ นะฮะเรื่องปีไม่แน่ใจว่าเป็น 2016 หรือ 2017 ที่รุ่นสวิฟไซทำออกมานะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็มันก็เย็นหน่อยนะฮะค่อนข้างมืดเนาะ ผมเลยต้องเร่งแสงตัวกล้องขึ้นนะครับภาพมันเลยเป็นแปลกๆสีเลยแปลกๆนะครับ ก็อันนี้นะฮะรถเดิม สีขาว นะอย่างที่บอกไปเนาะรถคุณปิ่นอันนี้โคมไฟด้านหน้าที่ผมแจ้งนะครับ อันนี้คือแรปโคมดำ นี่ครับ ตัวหลอดตัวไฟอันนี้มันคือคุณปิ่นเขามันมากับรถอยู่แล้วเนาะที่เขาซื้อเขาแต่งมาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะให้ดูชัดๆก่อน นะครับผม แรปโคมดำเพราะว่าโคมเดิมเนี่ยมันค่อนข้างเหลืองนะครับเราก็จะมาขัด ตัวโคมนะฮะให้ขาวก่อนเนาะแล้วก็แรป เป็นตัวโคมดำไปนะครับอันนี้ไม่ใช่โคมเหลืองนะคือเราขัดให้มันขาวขึ้นแล้วแล้วเราก็แรปตัวสีดำเข้าไปนะครับ โอเคเรามาชมด้านในกันเลยดีกว่า อ๋อแล้วก็อีกอันนึงนะฮะอันนี้คุณปิ่นเขาซื้อมาให้เปลี่ยนด้วย นะครับแต่ของที่เขาซื้อมาไม่ตรงรุ่นก็เลยให้ทางผมจัดหามาให้ครับก็เลยเปลี่ยน ปัดน้ำฝนนะครับ2 อันอันเดิมมันจะซีดๆนะครับเพราะว่ารถเก่าเนาะ รถเก่าก็จะสีซีดๆนะครับแล้วก็มีกันสาดนะครับ กันสาดอันนี้คุณปิ่นซื้อสั่งมานะฮะให้ผมมาติดให้ด้วยนะครับ ตัวกันสาดคืออันไหนก็คืออันนี้นะครับ ก็มีการ ติดให้นะฮะ ภายในนะครับ เบาะเดิมเป็นเบาะผ้าที่ผมพาดูเมื่อกี้ นะครับพอทำแล้วเราจะทำหนังอย่างนี้เลย ก็มีหนังด้านข้างแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเบาะแบบ Suzuki Swift Size นะครับเป็นรุ่นพิเศษเนาะตรงกลางจะเป็นหนังกลับ หน้าสัมผัสค่อนข้างดีเลยนะครับอันนี้คือทำตามแบบที่ลูกค้า request เลย นะครับตรงกลางส่วนนี้จะเป็นหนังกลับนั่งสบายมาก นะครับนุ่มนุ่มสบาย ส่วนตรงอื่นๆจะเป็นหนัง แบบทั่วไปเลยหนังก็คือหนังที่เราทำกันเนาะในรถใหม่ในอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ข้างในไม่มีอะไรมาก นะครับ ด้านหลัง โอเคด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับเท้าแขนมีมาอยู่แล้วแล้วเขาติดมาอยู่แล้วอันนี้เป็นของที่คุณปิ่น ติดรถมาด้วยนะครับมาให้ทางผมเนี่ยติดตั้งเพิ่มให้นะครับ ที่ผมแจ้งไปเนาะ นี่ครับเบาะเป็นตรงนี้เป็นหนังกลับที่บอกนะฮะ สไตล์เบาะสวิฟซูซูกิสวิฟไซนะครับดำขอบขาว ขอบขาวนี่ก็เป็นหนังเหมือนกันนะครับ บอกว่างานดีนะฮะเหมือน โรงงานเหมือนสเปคทำออกจากโรงงานเลยนะครับ ตัวหนัง แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของรถโฉมนี้นะครับ คือประตูด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นผ้ามาซึ่งเราทำหนังเข้าไปได้ นะครับ อันนี้เป็นหนังนะวัสดุ อันนี้จะเป็นหนังเลยนะครับ แบบเดียว กับที่เราทำเบาะเลยนี่ครับ จะไม่เหมือนกับตัวใหม่นะฮะตัวปัจจุบันนี้ที่เราทำอยู่คือด้านหลัง ถ้าสังเกตในคลิปอื่นๆที่ผมทำนะครับ ตรงนี้ จะไม่ใช่หนังนะฮะจะทำเปลี่ยนไม่ได้นะ เพราะ มันเป็นวัสดุแบบพลาสติกธรรมดานะครับ ด้านหลังเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ บนหลังคาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ ตัวราวหลังคานี่ครับ ประมาณนี้ ครับ โอเค นะครับผม คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็หลักๆก็ตามสเปคที่ลูกค้า request มานะครับ มีชุดสเกิร์ตเบาะนะครับ สติกเกอร์ แล้วก็รายการอื่นๆ พวกราวหลังคาพวกอะไรอย่างนี้ที่ อยู่ในรถเนาะที่ลูกค้าซื้อมาเพิ่มให้ผมทำเพิ่มให้นะครับ อ๋อแล้วก็กระจก อันนี้คือแบบทำตามแบบมินินะครับ ที่คุณเปลี่ยนต้องการคือตรงนี้สีดำ ปกติรถเดิมตรงนี้เป็นสีขาวนะครับ ก็ทำให้มันเป็นเหมือนเสาเอนะครับ สีดำเหมือนเสาเอ โอเค เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ เอาละครับผมเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ชมกันไปแล้วนะครับ หวังว่าจะชอบกันนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ อยากปรึกษานะครับ อยากให้ผมแต่งรถให้นะครับ หรือให้ผมให้คำแนะนำนะครับ เรื่องของการตกแต่งรถนะครับ Suzuki Swift หรือว่า Suzuki ทุกทุกรุ่นอื่นๆอะไรเงี้ยครับก็สามารถติดต่อคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือว่าทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ผมก็จะเข้าไปตอบนะฮะทุกเคสนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านที่กำลัง อยากแต่งรถนะครับ หรือว่าต้องมีรถอยู่แล้ว อยากจะนำรถมาแต่งมาอะไรอย่างนี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ท่านได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดหรือว่าช่วงนี้ผมลงคลิปน้อยไปหน่อยนะครับ <laughs> ช่วงนี้ผมคือรถมันค่อนข้างขาดนะครับ จากโรงงานมีลูกค้ารอต่อคิวหลาย ๆ ท่านอยู่นะครับ แต่ว่ารถก็ยังไม่มาลงสักทีนะฮะก็คิดคาดว่าน่าจะใกล้มาลงแล้วผมก็ได้รถมาโควต้าแค่ละคัน2คันนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปลงให้ถ้าลงได้นะครับ ถ้าแบบมีคันไหนเด็ดๆผมคิดว่าสวยมันจะลงให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้หายไปไหนนะ แค่ไม่มีรถให้แต่งเฉยๆนะครับผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ